ประธานมูลนิธิ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนเนาะ สวัสดีทุกกำลังใจ อวดอ้าง อวดอุตริอย่างนั้นอย่างนี้ รู้จักเจ้าใหญ่ในโต เป็นประทงประธานอย่างนั้นอย่างนี้ เป็นประธานมูลนิธินั่นมูลนิธินี่ พี่น้อง FC ช่วยเหลือประชาชนอย่างนั้น ช่วยเหลือประชาชนอย่างนี้ครับ <laughs> นะครับ รู้จักกับ บกง บก. โอ้ นะครับ เป็นนักข่าวใหญ่ บัดนี้ <laughs> นักข่าวใหญ่อีก ถือบัตรบัดนี้ก็ฮอดหมา หมาแขนเหรียญแม่นว่าฉีดยาบ้า <laughs> โอ้ย นะครับ คนตื่นกรรมบ่เนี่ย โอ้ กรรมเวรนะครับ พี่น้อง FC นะ
คนตื่นยัง
มึงตื่นแล้วติ ฮะ
ตื่นหรือยัง
ตื่นหรือยังน่ะ มาแกะขี้ดังอีกวันนี้ โอ้ย พี่น้อง FC แต่มันคือคักคือแน่เนาะ <laughs> เฮ็ดไปที่ตัวเด่นนะครับ โอนไวๆ เลยนะแม่แม่ แม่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  <laughs> มันเป็นแบบนั้นนี่เองนะครับเนาะ ไปก็โบกมาพูดเรื่องนี้เหมือนเดิมไงครับนะ ทำได้เหมือนเขา ถ้าเป็นปรมาจารย์จะโอยอดวิวมันติซ้ำนี่ติ คนเบิ่งมันติซ้ำนี่ติครับ
บ่ต้องไปหาว่าใส่ช่องนั้นช่องนี้ดอก ว่า
ครับผม
อัน เขาเรียกว่าไง นำเสนอเรื่องของเจ้าของก็มีคนเบิ่ง
ถ้าเป็นปรมาจารย์โซเชียลเนาะ นำเสนอในเรื่องของตัวเอง ก็มีคนเบิ่งครับพี่น้อง FC
ไม่ต้องไป
มาป่านนี้ยังไม่คิดสำนึกตัวเองเลยเนาะ บอย บ่สำนึกแหละครับ มันสิสำนึกได้ติ จะบ่ตายพุ้น คนแบบนี้นะครับเนาะ อวดรู้นะครับ อวดรู้ อวดเก่ง อวดดีไงครับ แสดงง่ามดาก โชว์ง่ามดากไง ว่าตัวเองรู้ทุกเรื่อง อย่างนั้นอย่างนี้ รู้จักอย่างนั้นอย่างนี้ เห็นไหมครับพี่น้อง FC นะ อวดอุตริไง องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้สอนแบบนั้น ไม่ได้สอนให้เชื่อเรื่องเครื่องรางของขลัง ให้เชื่อเรื่องการทำดี การปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ
ไสยศาสตร์ไม่ได้
ไม่ได้สนับสนุนให้ไปเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ ไม่เชื่อเรื่องผีเรื่องสาง นะ การปฏิบัติดี การปฏิบัติชอบ อันนี้อะไรครับ ไปอวดอุตริ ฟันแทงไม่เข้า มา กูฟันลองดู <laughs> กูยิ่งชอบลอง มันสิส่ำใดแหม <laughs> กูฟันให้เบิ่งเองก็ได้ <laughs> ลองดูไหมล่ะ นะครับ ไปอวดอุตริไง ก็องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่ได้สอนแบบนี้ ให้ไปเชื่อไปงมงายกับเรื่องแบบนี้ สอนให้เรื่องอะไรครับ การรักษาศีล การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ให้อยู่ในศีลในธรรม ใช่ไหม โฆษณาคือหลายดีแท้แบบนี้ไหม พี่ไทยบ้านนอกสอนนั่นนะ <laughs> พี่ไทยบ้านนอกสอนกับพ่อพระเอกสอนให้ <laughs> พี่ไทยบ้านนอก
พ่อพระเอกก็ย้านแต่บ่ได้รายได้
<coughs> พ่อพระเอกก็ย้านแต่บ่ได้รายได้ สอน สอนแหน่เด้อ เพิ่นว่า
เจ้าต้องเฮ็ดจังซี่
เจ้าต้องเฮ็ดจังซี่จังซี่เด้อ พ่อพระเอกก็ย้านแต่บ่ได้รายได้เด้อ พี่น้องเอ้ย ลาวก็ได้เนาะ ผู้อื่นเนี่ยเขาสิบอกติ พี่น้องเอ้ย นะครับเนาะ มันพูดหึงๆ อันนั้นน่ะนะ เจ้าไลฟ์แบบนี้เจ้าก็บ่ได้เงินแล้ว เจ้าบ่คั่นโฆษณาให้มันสิได้ ลาวเว้านะ ลาวบอกก็ได้พี่น้องเอฟซี กลัวแต่เราไม่ได้ไง กลัวแต่เราไม่มีรายได้ไง โอ้ย มันสิได้ฮอด 3,000 อยู่บ่ว่าเดือนนี้ก่อน เจ้าเฮ็ดจั่งใดล่ะว่า คือมีคนเบิ่งหลายอยู่ล่ะว่า
ยอดวิวคือหลายอยู่
ยอดวิวคือหลาย มันบ่แม่นมับแล้ว มันบ่ได้แล้วเจ้าแบบนี้เนาะ หมดไลฟ์ก็บ่มีฮอดโฆษณาบางเทื่อ
เขาบ่ได้ให้เงินอันเขามาเบิ่งเจ้าเด้
ครับผม
เขาให้เงิน
เขาได้เงินโฆษณา บ่ได้ก็บ่ได้เงินจะมาเบิ่งเจ้าเด้อ เพิ่นว่านอกจากสติกเกอร์เพิ่นน่ะ โอ้ย แม่นความเจ้าแล้วเนาะบาดนี้ แม่นความลาวครับพี่น้องเอฟซี กลัวแต่เราไม่ได้ไง นี่แหละครับพี่น้องเอฟซี เขาไม่ได้เห็นแก่ตัวเหมือนอีหยวกเน่าได๋พี่น้องเอฟซี อีนั่น โอ้ ไม่ได้ พี่น้องเอฟซี ย้านแต่คนได้ลื่น
ย้านแต่คนได้ลื่น
ย้านแต่คนได้ลื่นมัน
ไปเบิ่งช่องอื่นหลายก็บ่ได้
มันบ่ได้เด้อ มันฮ้ายอีกนะ
ขายของแข่งมันก็ยังบ่ได้
ขายของแข่งมันนี่มันเป็นฟืนเป็นไฟเลย น้ำตาสวดออกเลย <laughs> นะครับนะ <coughs> ตอนนี้ก็งานเข้ารัวๆ แหละครับพี่น้อง งานเข้ารัวๆ แล้วนะ เดินทางเป็นว่าเล่นแล้วครับทีนี้ สมใจมึงแล้วเนาะ น้ำมันเต็มถังแล้วค่ะ เพิ่นว่า ใครท่านใดนะคะ อยากช่วยค่าน้ำมันมาได้นะครับ <laughs> เห็นไหมล่ะ ให้เขาเข้ามาอีกนะคะเนาะ เข้ามาแล้ว ผ้าหมดราวเลยค่ะ เข้ามาปล่อยแล้วอย่าไปบล็อกเขานะคะนะ เพิ่นว่า <laughs> ราวก็จะไม่เหลือแล้วค่ะตอนนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็จะเดินทางเอาผ้ามาใหม่แล้วนะคะ พรุ่งนี้นะคะ พร้อมนะคะ อย่าไปบล็อกเขานะคะ เห็นโฆษณา คั่นแล้วช่างตั้ม มีแล้ว มีแล้ว โอ้ ครับ แม่น ขอบคุณมากครับนะ เอาดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ เรามีรายได้ตรงนี้เนาะ ปกติไลฟ์ก็จะได้ประมาณ 20 บาท 50 บาท แบบนี้ไง มันไม่มีโฆษณาเข้า ก็เราไม่รู้ไงครับพี่น้อง คนดูอยู่ แต่เขาไม่ได้เอาจากคนดูนะ เขาเอาจากนู่น จากโฆษณานู่น ยอดวิวน่ะมันได้อยู่นะครับ แต่ไม่มีโฆษณา มันก็จะเอาที่ไหนมาได้ใช่ไหมล่ะ เขาก็จะเอาโฆษณาแหละมาจ่ายเราใช่ไหมนะ นะครับ พี่น้อง FC นะ สำพอของข่อยยังบ่ขึ้นจักเทื่อ ผมก็ถามหลายคนนะ พี่แดงเป็นยังไง ของพี่แดงเป็นยังไง <laughs> ก็เลยถามพี่ไทยบ้านนอก แล้วก็ถามลุงดูวันนั้น เอ้า มันเป็นยังไงวะ เอ้า คนเบิ่งคือเจ้าคือหลายอยู่ละว่านั่นน่ะ หลายแล้วมันบ่ได้เงิน นี่เด้
หลายเนาะ
นี่เด้ โอ้ แม่นเนาะ เราว่าแม่นเนาะ <laughs> เหลืองก็มี เดี๋ยวสิบอกเราว่า <laughs> เจ้าให้ต้องคั่นไปนี่แหม เออ นะครับ พี่น้อง FC นะ ต้องทำแบบนี้แบบนี้ เออ ก็มีโฆษณาเนาะ พี่น้อง FC เราก็ต้องการรายได้จากโฆษณานั่นแหละ ใช่ไหมนะ <coughs> นะครับ ก็ขอบคุณนะครับเนาะ พี่ไทยบ้านนอกกับลุงช่างด้วยนะครับ พี่น้อง FC นะ แกก็ไม่ได้สอนตลอดแหละครับพี่น้อง แก้เหลืองแก้นั่นแก้นี่สอนตลอดนั่น แต่ครับผมไม่จำครับพี่น้อง ไม่จื่อไง แต่จังเฮ็ดจังนั้นจังซี่เด้อ เราบอกนะ มานี่โทรศัพท์มา เจ้ากดเอง มันยังจื่อ ยังจื่อแล้วว่า เจ้าต้องกดเอง ข้อยกดนั่น มันเจ้าบ่จื่อคือเก่าแล้วว่า ต้องกดเอง ต้องเรียนรู้ตัวเองอะนะ นะครับนะ นี่แหละ <coughs> ก็มีโฆษณาเข้าแล้วเนาะ นะครับ ก็ขอบพระคุณ FC นะครับ ที่ดูโฆษณาให้นะครับเนาะ นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับนะ โฆษณาคือสปอนเซอร์นั่นล่ะ คือสปอนเซอร์เฮา
สปอนเซอร์หลักเลย
สปอนเซอร์หลักเลยนั่นนะ เขาจ่ายเงินเฮานั่นน่ะ ยูทูบมันบ่ได้จักบาทเลย เขาบ่ได้จ่ายเฮามั่ง 1 เปอร์เซ็นต์
มีแต่หักเอาเด้อ ยูทูบ
มีแต่หักเอานำเฮาเด้อ <laughs> อันนี้ล่ะคือสปอนเซอร์หลักเราเนี่ย
30% พุ้นนะ
<coughs> นะ